ครับคารวะครับอาจารย์ครับ
พระมาสนะครับ
ครับนิมนต์เลยครับ ไปลงทะเบียนกันทึ่งนะครับ สารคามอำเภอวาปีเรามาแล้วนะครับ ชุดแรกนะครับ
เข้าไปตามที่เจ้าหน้าที่โฟลว์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอความเมตตานะครับ ขอให้เดินเข้าไปด้านในก่อนนะครับ สุดเข้าไปด้านในก่อนนะครับ เดินเข้าไปลึกๆนะครับ เพราะว่าเราจะกางมุ้งติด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 กันเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เราเตรียมมาแล้วก็มันจะค่อนข้างที่จะพอดีนะฮะหรือถ้าเหลือก็เหลือ
ก็เป็นอำเภอกันทรวิชัยนะครับเพิ่งลงทางมานะครับ เดินทางมานะครับ ถึงเสร็จๆเลยนะครับนี่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับมาถึงพื้นที่แล้วนะครับ เราจะพาขึ้น นะครับเข้าที่พักนะครับ เป็นพื้นตั้งระดับนะครับ เราก็เดินตรงไปเลยนะครับเดินตรงไปเลยนะครับ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินตรงไป หลวงพ่อมาทางนี้เด้อ ทางนี้ครับ ครับแต่ว่าห้องน้ำก็สามารถเข้าได้นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำก่อน รีบ ครับผมระวังเป็นพักนะครับถอดรองเท้าแล้วก็เดินตามเจ้าหน้าที่ไปเลยครับหลวงพ่อครับ มันมันเป็นผักไม่ได้ครับหลวงพ่อระวังด้วยครับเด้อ ครับ แต่ว่าทางนี้ว่าเป็นผักเด้อหลวงพ่อสามารถย่างได้ครับตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีพัก หลวงพ่อถอดรองเท้าเนาะ ครับผม พ่อนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดินตรงไปเลยครับหลวงพ่อครับ ตรงนี้ระวังนะครับหลวงพ่อครับ ครับ พระพระอาจารย์เดินไหวไหม ครับ ฝากฝากหลวงพี่ดูตรงนี้เลยเดี๋ยวผมทำ นี่ครับแต่ถ้าเราเดินตรงนี้ได้ครับตรงนี้ไม่ไม่ต่างระดับครับหลวงพ่อมาทางนี้เด้อ อ๋อพระอาจารย์ไหวไหม ระวังครับตรงนี้ได้อยู่ครับมาทางนี้ได้หลวงพ่อ โอ้ ครับ ตรงนี้ครับ